ครับสวัสดีครับนักศึกษาใหม่ที่รักทุกคน หัวข้อในการบรรยายในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษานั้นได้มีความ รู้จักคุ้นเคยกับสถานที่ภายในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีครูเองก็จะขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของบุคลากรในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีได้แนะนำสถานที่ ตลอดจนผู้บริหารที่อยู่ภายในศูนย์พื้นที่ให้นักศึกษาได้รับทราบนะครับ สำหรับศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้นก็เป็นศูนย์หนึ่งในสี่ศูนย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ต้องเรียนว่าอาจจะเป็นศูนย์พื้นที่ที่มีขนาดที่เล็กที่สุดในจำนวนสี่ศูนย์พื้นที่ก็ว่าได้เพราะว่าศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้นมีพื้นที่ประมาณสามสิบไร่เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็มีอาคารเรียน ประมาณสิบสามอาคารนอกจากนี้แล้วก็ยังมี พื้นที่ที่เป็นโบราณสถานพื้นที่ที่เป็นที่พักอาศัยของบุคลากร ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีอีกส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับผู้บริหาร ที่ดูแลศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้น ก็จะมีครูซึ่ง เป็นรองอธิการบดีประจำศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรี ซึ่งได้รับมอบหมายจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ให้เป็นผู้บริหารในการดูแล การจัดการเรียนการสอนตลอดจนเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับนักศึกษาและก็บุคลากร แล้วก็ผู้ที่มาติดต่อ ราชการภายในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วก็ยังมีท่านคณบดี คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้นก็เป็นที่ตั้งนะครับของสำนักงานคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งมีอยู่เพียงคณะเดียวเท่านั้นนะครับส่วนหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่ให้การอำนวยความสะดวก ในการจัดการเรียนการสอนก็คือกองบริหารทรัพยากรวาสุกรี ในส่วนของศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พวกเราชาววาสุกรี ได้ให้ความเคารพนับถือนะครับก็ประกอบด้วยหอพระนะครับซึ่งเป็น สถานที่ที่สำคัญนะครับตลอดจน มีศาลท่านเจ้าพระยากลาโหมซึ่งท่านเจ้าพระยากลาโหมนั้นตามประวัติความเป็นมาก็ถือว่าเป็นสถานที่ตั้งเคหสถานของท่านนะครับการที่เราได้มาใช้พื้นที่แห่งนี้ ในการจัดการเรียนการสอนนั้นก็คงจะต้องระลึกนึกถึงนะครับเจ้าของภูมิสถานเดิมนะครับในการนี้เนี่ยชาววาสุกรีจึงได้มีการจัดตั้ง ศาลท่านเจ้าพระยากลาโหมขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับชาววาสุกรีมาโดยตลอดนะครับไม่ว่านักศึกษาจะเข้ามาเรียนรุ่นใดก็ตามก็จะให้ความเคารพนะครับกับท่านเจ้าพระยากลาโหม รวมถึง ศาลตายายนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้ นอกเหนือจากนี้แล้วอย่างที่ได้นำเรียนตอนต้นนะครับนอกเหนือจากอาคารเรียนต่างๆซึ่งมีอยู่ประมาณสิบกว่าอาคารนั้นเนี่ย ในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีเองก็ยังมีโบราณสถาน นะครับซึ่งก็มีชื่อที่บังเอิญมาพ้องกันกับชื่อของมหาวิทยาลัย ก็คือโบราณสถานวัดสุวรรณเจดีย์นะครับโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยก็มีประวัติความเป็นมาที่สำคัญ ในช่วงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับสมเด็จพระสังฆราชพระองค์สุดท้าย ท่านก็ได้มาพำนัก อยู่ณวัดสุวรรณเจดีย์แห่งนี้ก่อนที่จะเสียกรุง นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญมีร่องรอยความเป็นมาของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับได้ร่วมกันช่วยกันดูแลรักษาโบราณสถานแห่งนี้ให้อยู่คู่กับชาววาสุกรีนะครับ สำหรับในเรื่องของอาคารเรียนต่างๆนั้น ในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีก็จะมีอาคาร ที่เป็นอาคารเรียนนะครับอยู่ประมาณสิบกว่าอาคารประกอบไปด้วยอาคารหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ อาคารสอง นะครับ อาคารสาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารสามนั้นนอกเหนือจากเป็นอาคารเรียนที่ชั้นสองชั้นสามแล้วเนี่ย อาคารสาม ชั้นหนึ่งนะครับก็ยังเป็นที่ตั้งของกองบริหารทรัพยากรวาสุกรีซึ่งก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่ จะให้บริการกับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งานการเงินนะครับงานพัฒนานักศึกษา หรือว่าจะเป็นงานในเรื่องของงานทะเบียนนะครับงานวัดผลต่างๆนะครับอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารสามนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอาคารสี่นะครับอาคารห้าซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาคารเรียนทั้งสิ้นนะครับถัดไปก็จะเป็นอาคารหกนะซึ่งอาคารหกนั้นก็จะเป็นอาคารที่แยกออกมาต่างหาก จากอาคารหนึ่งถึงห้าที่ได้กล่าวมาในข้างต้นอาคารหนึ่งถึงห้านี่จะเป็นอาคารที่มีลักษณะที่เชื่อมต่อเนื่องกันติดกัน นะครับไม่ว่าเราจะ ขึ้นอาคารหนึ่งอาคารสองอาคารสามอาคารสี่หรืออาคารห้านักศึกษาสามารถที่จะ เดินเชื่อมต่อกันได้ได้ตลอดนะครับยกเว้นอาคารหกซึ่งจะเป็นอาคารที่ตั้งอยู่เป็นเอกเทศต่างหากนะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังของอาคารหนึ่ง สำหรับอาคารหกนั้นเนี่ยนอกเหนือจากจะใช้ในการจัดการเรียนการสอนของนักศึกษาในภาคปกตินะครับก็ยังใช้เป็นอาคารสำหรับการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหรือที่เรียกว่า เอ็ม บี เอ นะครับในช่วง ตอนเย็นหรือช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาเองก็สามารถที่จะมาใช้อาคารหลังนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาคารถัดไปก็คืออาคารเจ็ด โดยอาคารเจ็ดนั้นจะมีห้องเรียนอยู่ที่ชั้นสาม นะครับส่วนบริเวณชั้นล่างของอาคารเจ็ดนั้นก็จะเป็นที่ตั้งของสำนักงานคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับโดยพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยนอกเหนือจากเป็นสำนักงานแล้วก็จะมีห้องพัก นะครับของท่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศตลอดจนท่านรองคณบดีนะครับรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศเวลาที่นักศึกษาจะต้องยื่นคำร้องนะครับในการดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะ เข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ที่อาคารเจ็ดนะครับซึ่งอยู่บริเวณชั้นล่างของอาคารเจ็ดได้นะครับ อาคารถัดไปก็จะเป็นอาคารแปดนะครับซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ยก็โดยส่วนใหญ่ ก็จะเป็นห้องปฏิบัติการทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาทางด้านคอมพิวเตอร์เป็นสำคัญนะครับก็ชั้นล่างของอาคารแปดก็จะเป็นพื้นที่ที่เราใช้สำหรับเป็นโรงอาหารนะครับเพื่อให้บริการกับนักศึกษา อาคารที่อยู่ติดกันกับอาคารแปดนะครับชั้นล่าง จะเป็นห้องประชุมนะครับในขณะเดียวกันชั้นบน ก็เป็นห้องประชุมเช่นกันนะครับชื่อห้องประชุมว่าห้องประชุมเจ้าพระยา อาคารหลังนี้เนี่ยเราเลยเรียกกันว่าเป็นอาคารเจ้าพระยา นะครับซึ่งไม่ได้มีห้องเรียนนะครับแต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากห้องประชุม ในการที่เราจะได้มีการพบปะกันใน กลุ่มใหญ่ๆนะครับหรือว่าอาจจะใช้ในเรื่องของการเป็นห้องสอบนะครับที่เป็นห้องสอบรวมนะครับอาคารถัดมาก็จะเป็นอาคาร วิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับซึ่งอาคารหลังนี้นั้นก็จะมีห้องสมุด แล้วก็มีในเรื่องของ Self Access นะครับหรือการให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ นะครับรวมถึงสื่อการเรียนการสอนต่างๆซึ่งนักศึกษาก็สามารถที่จะไปใช้บริการ ที่อาคารหลังนี้ได้นะครับโดยพื้นที่ชั้นล่างของอาคารวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนั้น ก็จะเป็นห้องประชุมไพศาลสโมสรนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ สามารถที่จะรองรับจำนวนผู้ที่จะมาเข้าร่วมประชุมเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน คน นะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอาคารซึ่งเป็นอาคารประกอบอื่นๆนะครับเช่นอาคารฝึกงานของนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อใช้ เป็นอาคารในการฝึกประสบการณ์ นะครับในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางคณะรวมไปถึงของชุมชนแล้วก็ผู้ประกอบการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนของคณะบริหารธุรกิจนะครับอยู่บริเวณด้านหน้า ของศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนะครับอาคารถัดมาซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีก็คือในส่วนที่เป็นอาคารเรือนไทยเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งอาคารหลังนี้นั้นก็เพิ่งได้รับการปรับปรุงใช้สำหรับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับแล้วก็ใช้ในการจัดกิจกรรมทางด้านศิลปะวัฒนธรรมต่างๆรวมไปถึง ใช้สำหรับให้บริการบุคคลภายนอกนะครับในการที่จะมาใช้ประโยชน์จากอาคารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดงานมงคลสมรสนะครับหรืองานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่นักศึกษาสามารถที่จะใช้ประโยชน์อื่นๆได้นะครับในการพักผ่อนในระหว่างที่ รอเข้าชั้นเรียนหรือว่าหลังจากที่ได้เรียนเลิกแล้วเช่นอาคารที่เป็นศาลากิจกรรมซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ รวมไปถึงสนามกีฬาสนามฟุตบอลสนามบาสเกตบอล นะครับแล้วก็ภายในศูนย์วาสุกรีเองก็ยังมี ร้าน Executive Cafe นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟที่นักศึกษานั้นสามารถที่จะมาเข้าใช้บริการได้เช่นเดียวกันแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีจุดให้บริการในเรื่องของพื้นที่ในการจอดรถจักรยานยนต์นะครับ พื้นที่ในการจอดรถยนต์นะครับตามจุดต่างๆเนื่องจากศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้นมีพื้นที่เพียงสามสิบไร่นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะนำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เข้ามาภายในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้นเนี่ยนักศึกษาทุกคนจะต้องมีการติดสติ๊กเกอร์นะครับโดยหลังจากที่เราเข้ามาเรียนประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับทางกองบริหารทรัพยากรวาสุกรีก็จะได้แจ้งให้นักศึกษาทราบเพื่อที่จะได้ขอรับสติ๊กเกอร์นะครับรถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์ที่จะเข้ามาจอดภายในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนั้นจะต้องติดสติ๊กเกอร์ทุกคันหากนักศึกษามีรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์แล้วไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นั้นทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็อาจจะไม่อนุญาตให้นำเข้ามาจอดภายในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีนะครับอันนี้ก็เรียนให้กับนักศึกษาทุกคนได้รับทราบสำหรับพื้นที่อื่นๆนะครับคงต้องเรียนรู้หลังจากที่พวกเราได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีแล้วสิ่งที่ครูอยากจะฝากเอาไว้สำหรับนักศึกษาทุกคนก็คือเรื่องของการปรับตัวเมื่อเราเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยหรือเมื่อเราเข้ามาเรียนภายในศูนย์พระนครศรีอยุธยาวาสุกรีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ให้เข้าใจธรรมชาติของพื้นที่เรียนรู้ที่จะปรับตัวกับบุคลากรไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่นะครับเรียนรู้ที่จะปรับตัว กับกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนนั้นหากนักศึกษาสามารถที่จะปรับตัวได้เร็วเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้อย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ